นี่ค่ะคุณลูกค้ามารับเองที่บ้านเลยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะ จับฉ่ายนะคะในตำนานนะคะ สูตรตั้งแต่ราชวงศ์ถังค่ะ สูตรคุณแม่อาม่าอากงสูตรสีไทเฮาเลยค่ะ ต้องมาเลยค่ะดูฉันนี่ไม่ใช่กินได้ทั้งบ้านนะกินได้ทั้งตระกูลค่ะ แค่ 299 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยทานกับข้าวที่บ้านพี่โก้ทำนะคะ เชื่อใจและมั่นใจมากว่า อร่อยแน่ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะมาส่งนะคะ
โอ้ขอบคุณคร
ค่ะหมอัเก่งค่ะ
บ
เป็นไงคะเยอะพอทานได้คนเดียวไหมคะ
ไม่อร่อย หม้อป้าโก้ใหญ่ใช้ได้ครับ <laughs> น่ากินฮะ
นี่เลยจ้าชมรมคนรักผักรักสุขภาพนี่ผักออร์แกนิกอย่างดีสะอาดปลอดภัยพริกเห็นไหมไว้ทำซีอิ๊วนะพริกซีอิ๊วก็แบบว่าแกะแต่ละเม็ดเรียงตัวสวยงามขากงขาไก่สะอาดนะคะกระดูกหมูไชทงไชเท้าเรียกได้ว่าเตรียมตัวไว้จะไปออกงานวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 นี้ที่อาคารรัฐสภาชั้น 1 บริเวณสระมรกตนะคะบูธดารานะคะบูธพี่โก้ธีรศักดิ์อย่าลืมนะ นี่จับฉ่ายหม้อป้าโก้ พร้อมแล้ว คนรักสุขภาพทั้งหลาย สั่งมาเลยค่ะสั่งมาเลยค่ะ นี่เลยจ้ามาแล้ว หม้อใหญ่ๆเท่าโลกเลยนะจ้าเตรียมตัวรับของค่ะ ว้าวนี่ค่ะกล่องใหญ่อย่างที่บอกตามสัญญานะคะ 3,000 ml นี่ค่ะ แล้วก็โอ้โห นี่ค่ะงวดงวดได้ที่นี่ค่ะสัญญาว่ามีหมูมีไก่นะคะอุ้ยมันเยอะจริงนะ เลิศมากอ่ะกินได้รอกินได้หนึ่งกินเจเลยนะ เนี่ย อ่ะตักไปค่ะตักไปค่ะเพื่อลูกค้าของเรา นี่เลยจ้ะทุกอย่างมาลงตัวอยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะหม้อป้าโก้นะคะใหญ่มาก ค่ะ ค่ะนี่ค่ะซีอิ๊วค่ะ ค่ะจัดไปค่ะ อยู่ที่ร้านนะคะร้านนกค่ะ นี่ค่ะร้านนกค่ะ ค่ะที่รถนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเจ้าของแซบอีลี่นะคะเนี่ย เห็นไหม รถคุณลูกค้าอยู่ไหนคะ อ่ะไปเองแล้วกันบ๊ายบายค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะหม้อป้าโก้นะคะจับฉ่ายในตำนานนี่นะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมรีบออเดอร์ละกันนี่เพราะว่า สั่งปุ๊บไม่ได้ได้ปั๊บนะคะไม่ใช่กะหรี่ปุ๊บนะคะกินแล้วเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ <laughs> อันนี้คือต้องสั่งแล้วออเดอร์นิดนึงแล้วก็จัดไปทุกบ้านพร้อมกับนี่เลยค่ะน้ำจิ้มนะคะเป็นแบบว่าซีอิ๊วนะไม่ใช่แบบว่าเป็นน้ำปลานะคะซอยพริกแบบเต็มที่เลยค่ะเอาเป็นว่ายังไงขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนนะคะ
จับฉ่ายครัวป้าโก้นะของพี่โก้ธีรศักดิ์นะคะ สั่งมานะคะเขาเปิดขายเมื่อวานวันแรกเราเห็นเราก็รีบกดสั่งมาเลยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้โปรโมชั่น 299 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชิมนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะขอบอกดูสิถังใหญ่มาก โอ้โห คุ้มค่าเลยบอกเลยเดี๋ยวนี่นะมีแบรนด์เห็นไหมครัวป้าโก้ของพี่โก้ธีรศักดิ์นะคะ เดี๋ยว ชิมก่อนนะโอ้มีอะไรบ้าง อุ้ยแน่นมาก มีกระดูกหมู อุ้ยมีตีนไก่ แน่นมาก โอ้โห เรามาชิมกันเลย อร่อยนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะ ถังใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ นี่เรามี อุ้ยอุ้ย <laughs> ร่วงไปแล้ว นี่เรามี ชิมกัน อร่อย นอกจากกับฉ่ายนะ เขาให้น้ำปลา พริกน้ำปลามาด้วยนะ นี่เรามีข้าว เตรียมรอข้าว กินกับข้าวเลย โอ้ อร่อยมาก จับฉ่าย ครัวป้าโก้ของพี่โก้ธีรศักดิ์นะเขาบอกสั่งได้เลยนะ ใครสนใจเข้าไปที่ เพจหรือว่าโปรไฟล์ Facebook ของพี่โก้ธีรศักดิ์นะโก้ธีรศักดิ์นะจ๊ะ ดูสิ ถังใหญ่มากข้างในนี่ มีทั้งกระดูกหมู มีทั้งตีนไก่นะคะ สุดยอดอร่อยจริงนะ ขอบอก confirm นะคะ อันนี้จะบอกว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะจ๊ะ กินก่อน กินก่อนจ่ายทีหลังนะจ๊ะ อร่อยมากขอบอกเลย confirm ค่ะ ครัวป้าโก้ นะคะ ของพี่โก้ธีรศักดิ์นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามแล้วก็สั่งจับฉ่ายครัวป้าโก้ด้วยนะจ๊ะ